อ่ะ ยาแก้ปวดพารานี่ กินกันไว้ ไม่เมื่อยเนาะ ปิดจมูกใส่แมส ไม่เมื่อยเนาะ ดีละแต่กินกันไว้นี่ พารากิน2 เม็ดหรือ1 เม็ดก็ได้นะ
ดีกว่าได้2 เม็ดก็ได้ครับ
กินตอนนี้เลยกินข้าวแล้วใช่ไหม กิน2 เม็ดเลยก็ได้เป็นพารา กินแก้ปวดแก้ไข้เนาะกินแล้วก็พักผ่อนนอน เดี๋ยวเอาไปทำงานละเนาะเอาลาเขาเผิกเข้าตอน
ครับ
นะเอาลาเผิกเข้าตอนเดี๋ยวเอาเข้าไปละ
จุดนี้กี่โมงครับ
เที่ยงแล้วนี่เที่ยงเอา ก็ไปทำงานละเป็นห่วงเองไม่มีเมื่อยมีไข้เนาะ ดีละ วันนี้พักผ่อนนะ ไม่ต้องไปดื่มเหล้าดื่มอะไรนะ พักผ่อนอยู่บ้าน ถ้ามีอย่างก็ไปห้องคนใกล้บ้านนะ เข้าใจไหม ไปหาป้านงป้าหนานเนาะ คนที่ใกล้บ้านไม่มีอะไรหรอก เนาะเขาก็ฉีดกันมาเยอะแยะไม่เป็นไร อย่างเอานี่ก็ฉีดละเองยังดีได้ยาดีได้เอสตาได้ ได้ยาดีโอเคไปเอาไปทำงานแล้วเด้อ ไป พักผ่อน พูดค่อยว่ากัน วันนี้พักผ่อนก่อน เป็นดูเป็นห่วง เอาไปแล้วนะ โอ้มาลินไม้หรือมาลินฟ้า อยู่ปลายฟ้า มันว่า อยู่สูงเกินเอื้อม เอาไว้เป็นเจือ ลูกดกมาก ต้นนี้ กินอร่อย หรือลูกเพกาครับ ถือเป็นยา สมุนไพร กินเพื่อลดน้ำตาลในเลือด เบาหวาน ความดันได้หมดเลยครับ